วัติที่ ครับที่เลยนะฮะ ผู้เขาเรียกอะไรล่ะ จารชน
ครับจารชนครับ
รัสเซียนะครับจารชนรัสเซียเนี่ยถูกฆ่าตายในอังกฤษ นะครับถูกฆ่าตายในอังกฤษนะครับอันเนี้ย น่าสนใจนะครับเป็นนวนิยายที่น่าสนใจว่า
ครับ ซึ่งถ้ามีเวลาก็จะมาต้องมาคุยกัน
ทำไม รัสเซียเนี่ยทำไมถึงต้อง protect วิกเตอร์
ครับครับ
วิกเตอร์อาจจะทำอะไรให้รัสเซียก็ได้นะครับในเชิง
วิกเตอร์บุตครับ
scenario หรือก็ในเชิงสร้างสถานการณ์สมมุตินะครับแต่ยื้อกันไปยื้อกันมาจนกระทั่งเราเองก็ต้องอ่อนข้อให้สหรัฐนะครับทั้งที่ ตัวรัสเซียเองก็ขอตัววิกเตอร์บูธกลับ
ซึ่งถ้าโดยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่ก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่งครับเพราะว่าครับ
เพราะจริงๆแล้วต้องส่งคืนให้กับรัสเซีย
แล้วก็ให้
ไม่ใช่ส่งคืนให้อเมริกา
ครับก็ต้องให้สหรัฐเนี่ย
ไปขอกับรัสเซีย
ไปขอรัสเซียเองถูกไหมครับ
ไม่ขอประเทศไทย
ครับเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจว่า เขาก็เล่นเกมอะไรกับเรานะฮะแต่นี้พอมาบอกว่า ทักษิณเป็นเรื่องภายในประเทศนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้ให้ความเคารพกับ
กระบวนการยุติธรรม
ขบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
ครับ
โดยโยงเอาเรื่องของกฎหมายไทยเนี่ยเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองภายในซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าตัวทักษิณเองถูกตัดสินนะครับ เนื่องจากว่าผิดกฎหมายทุจริต
คอร์รัปชัน
คอร์รัปชันอย่างชัดเจนซึ่งไม่มี
ครับ
การอ่านรายละเอียดนะครับมากเท่ากับการที่ คณะตุลาการศาลฎีกาแผนก นักการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
คดีอาญาของนักการเมืองเนี่ยแหละครับมาอ่านเป็นชั้นเป็นช่อมาเป็นครูขั้นตอนมาเยอะมีคนเขียนอีกเป็นปึ้งนะครับมีคนเขียนตำราเรื่องนี้เลยว่ายึดทรัพย์เนี่ยนะครับ
ขายหนังสือเป็นหลายเล่มเลยครับ
เป็นขายหนังสือเป็นครับหลายเล่มเลยครับ คือทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่ทำไมทักษิณต้องเพ่นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางสู้ได้
เพราะมันกระจ่างชัดไปหมดใช่ไหมครับมันข้อเท็จจริงมันแบบนโต๊ะแล้วเนี่ยมันมีจุดเชื่อมโยงครับ
มันกระจ่างชัดครับครับ ครับครับ ก็เลยต้องเพ่นครับก็ต้องเพ่นออกนอกประเทศเราเนี่ยนะครับตอนนี้
ครับ
ในสิ่งที่ ทนายหน้าหอนพดลปัตมะออกมาบอกว่าที่สหรัฐเนี่ยประการแรกเลยนะมันเกิดประเด็นที่ว่าสหรัฐเนี่ยได้วีซ่ายังไง
ครับ
โทษสหรัฐเนี่ยให้วีซ่าทักษิณยังไง
ให้วีซ่าได้ยังไงครับ
เราก็ต้องถามว่าสหรัฐต้องการอะไร
ครับ
ถึงได้ตรงนี้นะครับสองทำไม ทักษิณถึงได้เข้าสหรัฐตอนนี้นะครับ
ครับ
โดยที่นพดลปัตมะเนี่ยบอกว่า ทักษิณได้รับเชิญจากคณะกรรมการร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคยุโรปหรือ Commission on Security and Cooperation in Europe หรือ CSCE นะครับเพื่อให้ไปให้การกรณี
ครับ
พฤษภาหฤโหด ราชประสงค์
ครับ
2553 นะครับซึ่งมันตลกไหมล่ะ ในเมื่อทักษิณก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับทักษิณก็เป็นคนที่ออกมา โฟนอินนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมจะเป็นผู้นำเสื้อแดงนะครับ
แล้วมีหมายจับกรณีนี้อยู่ด้วย
ตั้งแต่ต้นแรกนะครับดูด้วยครับครับ
มีหมายจับอยู่ด้วยครับ
งั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ นี่นพดลปัตมะนะครับซึ่งโอ้โหเก่งกาจสามารถเนี่ยมาเปิดประเด็นเนี่ยมันโง่เปล่าที่มาบอกว่า ให้คณะกรรมการเนี่ยเข้าไปเชิญทักษิณมาให้คำให้การนะครับมันเป็นการฟังคำให้การฝ่ายเดียวไหมแล้วก็ คณะกรรมการเนี่ย เตรียมการที่จะเชิญคนไทยที่เป็นกลางบ้างไหม นะครับนักวิชาการ นะครับในเชิงสันติภาพของไทยเนี่ยให้ไปให้การบ้างไหม นะครับ ก็ยังไม่มีข่าวนะครับแต่มันเป็นประเด็นนี้ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
สหรัฐนะครับ มี อเจนดาสำคัญที่ผมเคยเรียนกับ
มีวาระซ่อนเร้นอะไรใช่ไหม
มีความสำคัญนะครับเรื่องของความมั่นคงภายในเอเชียโดยเฉพาะทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
สงครามเย็นเนี่ยมันประกาศตั้งแต่ ปี 2526 ใช่ไหมที่
ครับ
ปีไหนที่มีประชุมโอเปกนะฮะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ผมจำพศไม่ได้นะ เอาเป็นว่าประชุม เอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
สหรัฐก็ขอให้จีนขึ้นค่าเงินหยวนจีนบอกไม่ขึ้นจนทุกวันนี้ก็คือ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็คือหยวนละ5 บาทนะครับก็เป็นเท่านี้แต่จีนก็แน่นอนค้าขายคล่องนะครับก็คือสินค้าราคาถูก
เขาก็รักษาค่าเงินเขาไว้ได้หยวนละ5
นะครับเขา
บาท
ก็คือมันเป็นเรื่องของการค้าขายแล้วนะครับถ้ายูบอกว่าเป็นการค้าเสรีนะครับ
จะไป
ฉันก็
เมคไม่ได้
ครับฉันก็เป็นการค้าเสรีนะครับแต่จะมาบังคับให้ฉันขึ้นเงินหรือว่ามันขึ้นราคาสินค้านะครับเพื่อให้ราคาสินค้าฉันเนี่ยนะครับมีราคาเท่ากับ สินค้าของเธอนะครับฉันไม่เอาหรอกเพราะฉันค้าขายอะนะครับฉันก็ตัดราคามัน
ไม่ได้
นะครับก็คุณไม่อยาก
ซึ่งบังคับเขาไม่ได้เป็นเสรี
คือถ้าคุณไม่อยากค้าซื้อขายคุณก็บอกคุณไม่ให้ซื้อถือว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคุณตั้งกฎเกณฑ์ของ
ครับ
การระบบการค้าเสรีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแต่นี้ของดั้งเดิมเลยอย่างไต้หวันเนี่ยนะครับไต้หวันซึ่งสหรัฐเองก็เหมือนกับสหรัฐเนี่ย ให้การสนับสนุนอิสราเอลนะครับสหรัฐเองก็ให้การสนับสนุนไต้หวันมานะครับ
ไต้หวัน เป็นหอข้างแคร่จีน
ครับเป็นหอกข้างแคร่ซึ่งจีนบอกเป็นจังหวัดนะครับ
เป็นจังหวัดหนึ่ง
เป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งจีนก็มีความอดทนนะครับจีนก็คงจะทนนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าจีนอดทนฮ่องกงมา99 ปีนะครับจะอดทนไต้หวันอีกสัก
99 ปีก็ไม่เป็นไร
99 ปีก็คงจะไม่สายเกินไปสำหรับคนจีนนะครับ
ก็ถือ เป็นภารกิจชาติครับ
ครับ ก็ไม่เป็นไรและในที่สุดแล้วเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองของจีนเองก็จะดึงให้ไต้หวันเข้ามาทำการค้ากับจีนมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า
กลายเป็นหนึ่งประเทศสองระบบเช่นเดียวกับฮ่องกง
ครับครับ เช่นเดียวฮ่องกงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงไม่น่าจะ มีอะไรรุนแรงขึ้นตอนนี้อาวุธของสหรัฐโทษอาวุธของจีนก็พัฒนาทัดเทียมกับสหรัฐการไปอวกาศของจีนก็ขึ้นมาใกล้เคียงของสหรัฐนะครับ
ครับ
ระบบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็ขึ้นมาแบบรวดเร็วด้วยนะครับเป็นแบบก้าวกระโดดนะครับ
มันหมายถึงว่ากรณีที่
นะครับ ครับ
อเมริกาไปพยายามจะบอกว่าเทคโนโลยีอเมริกาเนี่ยไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ยพยายามจะบลัฟจีนอีกรอบหนึ่งไหมครับว่า
ครับ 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 ก็อันนั้นก็เป็นส่วนนะฮะแต่ว่าจีนก็ไม่ผมว่าจีนไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนอดีตโซเวียตที่พยายามที่จะพุชนะครับจีนก็แบบ
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรล่ะเดินทีละก้าวนะครับ
กินข้าวทีละคำ
ครับกินข้าวทีละคำนะ
เดี๋ยวก็หมด
ครับก็ไปเรื่อยๆคือพัฒนาไปเรื่อยๆไปคุณจะไปอยู่ดาวอังคารก่อนฉันเนี่ยสัก100
ดาวอังคาร
ปี50 ปีแล้วฉันไม่แคร์แต่ฉันไปถึงนะ
ครับ
วันหนึ่งฉันไปถึงจบนะครับอันนั้นก็เป็นแนวคิดแต่นี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะที่จีนต้อง คือเรียกว่าอะไรจีนต้องตอบโต้นะครับก็คือเรื่องของ ผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้
ครับ
ซึ่งณวันนี้ก็เป็นเรื่อง issue
ครับ
นะครับซึ่งสหรัฐเองเนี่ยนะครับได้ สหรัฐเองเนี่ยได้มีการ ส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณ
ค่อนข้างชัดเจนด้วยใช่ไหมครับ
ครับข้อชัดเจนในเรื่องของ ซึ่งสหรัฐเนี่ยครับไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะไม่น่าจะเกี่ยวข้องเลยเพราะว่า หมู่เกาะสแปรตเล่ก็ดีนะครับ
อเมริกาไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับมันเกี่ยวข้องผู้ที่ขัดแย้งกันนะครับก็มี
ครับ
ฟิลิปปินส์เวียดนาม
ครับ
จีน นะครับ มาเลเซียบรูไนนะครับที่เกี่ยวข้องกันกับหมู่เกาะสแปรตเล่ท
ครับ
ีนี้ในบริเวณของหมู่เกาะสแปรตเล่เนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำมัน
ครับ
แต่เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไง เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำมันนะครับ
ที่ท่านเป็นประเส้นแดงไว้ใช่ไหมครับ
ครับก็เส้นแดงเนี่ยคือ เส้นแดงเนี่ยคือจีนเคลมเลยนะจีนเคลมตัวเนี้ยเส้น
ครับ งั้นเดี๋ยวให้กล้องส่องไว้นิดหนึ่งก็ดีนะครับเผื่อจะได้อธิบายง่ายขึ้น
ครับครับ
อันนี้เป็นประเด็นร้อนที่สำคัญอีกอันหนึ่งระหว่าง ประเทศมหาอำนาจที่กำลังดำเนินการกันอยู่ในทะเลจีนใต้ เส้นสีแดงก็คือเส้นที่บอกถึงรายละเอียด เกี่ยวกับจีนที่จีนได้บอกว่าพื้นที่ในเส้นสีแดงนั้นเป็นพื้นที่ของ
ครับเส้นสีแดงเป็นเส้นที่จีน
ดูแลอยู่
ครับจีนต้องการครอบคร
ครับครอบครองอยู่ครับ
องนะครับแต่เส้นสีเหลืองเส้นสีน้ำเงินนั่นเป็นเส้นที่แต่ละประเทศเนี่ยได้
ครับ ครับ
อ้างสิทธิ์ทางเขตเศรษฐกิจนะครับ200
อ้างอาณาเขต ครับ
nautical miles นะครับ
ซึ่งตรงนี้จะเห็นชัดว่ามีทั้งเวียดนาม
ครับ ครับ
มาเลเซีย
ครับ
บรูไนและก็ฟิลิปปินส์
ครับใช่ครับ
นั้นในประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นประเทศที่ทางอเมริกาก็จะพยายามมาเคลมดูเหมือนว่าตอนนี้จะเข้าไปที่ฟิลิปปินส์มากที่สุดใช่ไหมครับเท่าที่สถานการณ์ข่าวได้รายงานออกมาครับ
ครับ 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 ครับทีนี้เป็นประเด็นอีกประเด็นคือว่าจีนเนี่ยได้คือมันมีกฎหมายทะเลนะครับมีกฎหมายทะเล1958นะครับ
ครับ
กฎหมายทะเล1958เนี่ยคือ พูดถึงเกาะก่อนนะครับเกาะจะต้องมีคนอาศัย
ครับ
ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นโขดหิน
ครับ
นะครับจะเล็กใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ประเทศไทยก็เคยทำนะครับ ในลักษณะของกฎหมายทะเลเนี่ยว่าต้องมีคนอยู่ ถึงจะประกาศเป็น
เกาะ
เกาะได้แล้วก็เป็นสิทธินะครับจีนเนี่ยเข้าไปเอาคนไปอยู่ในหมู่เกาะสแปรตเล่ก่อนใครเพราะศักยภาพเหนือใครถูกไหมก็ไปมีคนอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็นเกาะของจีนครับครับ
ครับแล้วตอนนี้ครับของครับ จีนก็ไปเปิด ค่ายนะเรียกว่า อยู่ในหมู่เกาะวูดดี้นะครับอยู่หมู่เกาะวูดดี้นะครับ
เกาะสเปนลี่ถ้าดูจากแผนที่นี้ท่านมองอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ครับ สเปรดลีย์เนี่ยครับครับตรงนี้ครับสเปรดลีย์ก็คือนี่เลยครับเนี่ยสเปรดลีย์เลยครับ
ครับจะเห็นว่าอยู่ตรงเหนือฟิลิปปินส์ขึ้นไป
ก็อยู่ ครับครับอยู่ทางซ้ายมือของฟิลิปปินส์นะฮะหมู่เกาะสเปรดลีย์อยู่ใต้เวียดนามนะครับ
ครับ ครับซึ่ง
อยู่ตะวันตก ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ทางตะวันออกของเวียดนาม
ครับครับ
อยู่ทางเหนือของฟิลิปปินส์ครับ
ครับ ครับครับครับนั่นแหละครับ
ตรงนั้นคือสเปนลี่ครับ
ครับสเปรดลีย์ครับ
ครับครับ
สเปรดลีย์ก็อยู่เหนือบรูไนกับมาเลเซียนะครับ
ข้างบนก็จะเป็นไหหลำใช่ไหมครับเกาะไหหลำ
ครับครับใช่ฮะใช่ครับครับไหหลำครับ
ครับเกาะไหหลำครับ ครับ
นะครับ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นร้อนในขณะนี้ครับ
เพราะฉะนั้น ครับตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าสหรัฐเองเนี่ยนะครับก็ ส่งสัญญาณว่า นะครับจีนเนี่ยคุกคาม
ครับ
นะครับคุกคาม ความมั่นคงในภูมิภาคนี้จีนก็ร้อนตัวว่าฉันคุกคามไงเป็นที่ของฉันนะฉันจะทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับ
โดยเฉพาะเปิดประเด็นข่าวสงครามข่าวกับทางฟิลิปปินส์
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้จีนก็เลยมีการเชิญ นะครับ คณะทูตของสหรัฐเข้ามาเจรจาว่า เรื่องที่ถูกต้องเป็นงี้นะนะครับอันนี้คือ tension เลยว่าความตึงเครียดที่มันเกิดคือพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
เป็นทางการเลย
นะครับ ครับ
ครับเป็นทางการ
คือพัฒนาขึ้นมาเห็นชัดว่าณตรงนี้เนี่ยใน ทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับในทะเลจีนใต้เนี่ยมันมีผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว คนสำคัญในท้องเรื่องเนี่ยนะครับ
ท้องเรื่องแล้วทีนี้ครับ
ก็คือคนที่จะประเทศไทยเนี่ยนะไม่เกี่ยวข้องกับหมู่เกาะสเปรดเล่
ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีฐานทัพ นะครับที่ดีก็คืออุตภเปา
ซึ่งจะเห็นเลยว่าจากรูปภาพจะเห็นเลยว่าประเทศไทยเนี่ยไปที่หมู่เกาะสเปนลี่เนี่ยเป็นระยะทางที่ใกล้มาก
ครับใกล้มากโอ้สวยงามฮะเป็น
ครับ แล้วมีเสถียรภาพ
เสร็จครับครับแล้วก็พูดง่ายว่า
ครับ
คือจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยคือมาอยู่ถ้ามาอยู่ อุตภเปาเนี่ยนะครับ
ครับ
จะไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กรณี
ครับ
การ แย่งเขตครอบครองใน
หมู่เกาะสเปนลี่
หมู่เกาะสเปรดเล่หรือว่าหมู่เกาะ
ครับ
ต่างๆในทะเลจีนใต้
ครับ
นะครับแต่สหรัฐจะใช้ตรงนี้เป็นแรงกดดัน
แต่มันเป็นแรงสนับสนุนที่เป็น
เป็น
จุดยุทธศาสตร์สำคัญ
จุดสื่อสารเป็นแรงทางกายภาพให้เห็นเลยว่านะมีสหรัฐอยู่นะ
อืม ครับ
ไปได้ถึงนะ
ครับ
ไปได้รวดเร็วนะอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับเอาปืนหรือเอามีดมาจ่อคอหอยไว้ครับ
ครับตอนนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับสหรัฐเองกลัวว่าจีนเนี่ยจะครอบครอง เส้นทางเดินเรือ
ครับ
ทางทะเลจีนใต้ ถ้าจีนเนี่ยนะครับครอบครองสเปรดเล่แล้วเนี่ยนะครับ ช่องแคบมาลากาก็ดี
ครับ
ช่องแคบสุมาตราก็ดีเนี่ยนะครับก็จะอยู่ภายใต้อิทธิพล
ครับ
ของกองทัพเรือจีนครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสหรัฐยอมไม่ได้หรอกครับ นะครับ
เพราะท่านวางกองเรือเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ความตึงเครียดตรงนี้มันสูงขึ้น แล้วสิ่งที่สหรัฐอยากได้ก็คือต้องการ support จากประเทศไทย
นั่นคือ point สำคัญที
พอยสำคัญครับนี่แหละครับว่าส่หรัฐต้องการอะไรครับต้องการอะไรนะฮะอันนี้อย่างที่ผมเคยเรียนไว้หลายครั้งว่า
ยอม ครับ
ในยุทธศาสตร์การสงครามเนี่ยนะครับไม่มีใครมาบอกความจริงหรอกทุกคนก็ต้อง มีจินตยุทธ์นะครับจินตยุทธ์แต่นี้เราก็ต้องเอาบริบทที่คนคนหนึ่งนะครับเป็นที่รู้กันทั่วโลกว่ามีน้องสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย
ถ้าผมจะแปลความหมายนี้จะแปลความหมายได้ไหมครับว่าทักษิณเองก็มองเห็นจุดนี้ที่อเมริกาเองก็มีความร้อนรนที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้
อ๋อถูก ต้องครับ ถูกต้องนักการค้านักธุรกิจอ่ะ
ครับ
รู้เลยว่า
อันนี้ต่อรองได้เลย
ต่อรองได้เลยครับว่าโอเคไอเจรจาเดี๋ยวไปบอกน้องสาว พรรคของฉัน
ครับ
แก้วสามประการเนี่ยนะครับ
ครับ
แก้วสามประการเนี่ย ยังอยู่ในบริบทเลยนะครับ
ครับ
แก้วสามประการจากเหตุการณ์ราชประสงค์เนี่ยยังอยู่ในบริบทของยุทธศาสตร์ คนเสื้อแดง
ครับ
พรรคเพื่อไทยและ กองกำลังหมู่บ้านแดงเลยนะครับ ครับเนี่ยคือแก้วสามประการที่เรารู้กันอยู่เนี่ยนะฮะมีพรรคมีมวลชนมีกองกำลังติดอาวุธ
ครับ
นะครับตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่า CIA รู้ไหมรู้
งั้นถ้ามองทางเลือกเนี่ยก็เหมือนกับว่าอเมริกาหรือ CIA เนี่ยเลือกจะลงทุนกับทักษิณ
อ๋อแน่นอนครับแต่นี้ ทักษิณ ต้องการอะไรล่ะเขารู้ว่าต้องการอะไรเขาไม่ต้องเขาทักษิณนี่ไม่ต้องการเงินแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ต้องการความสะดวก
ความสะดวกอิสระภาพในการเคลื่อนที่ไปทั่วโลก
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับต้องการความสะดวก
ครับ
ต้องการชื่อเสียง ต้องการความเชื่อถือจากนักการเมืองสหรัฐ
ครับ
นักธุรกิจสหรัฐครับอันนี้คือ step ใหญ่นะครับคือความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมาสร้าง
ครับ
อิทธิพลการเมือง ภายในและภายนอกประเทศได้อย่างเต็มที่ถูกไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องเดินทางเข้าไปโดยที่คือไอ้เรื่องของการให้คนเชื้อเชิญเนี่ยมันง่ายถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ
committee นี้เนี่ยเดิมทีมันเป็น committee ชื่อว่า คณะกรรมการเฮลซิงกิ
ครับ
นะครับซึ่งมาทำหน้าที่ มีสำนักงานเนี่ยอยู่ในสหรัฐนะครับแต่มาดูแล ความมั่นคงในยุโรปนะครับเพื่อนี่ก็คือคณะกรรมการต่อรอง
ครับ จะบอกเป็นล็อบบี้ยิสก็ได้เป็นนอมินีก็ได้
เจรจาต่อรองเป็นล็อบบี้ได้ ครับเป็นได้ทุกอย่างเพื่อที่จะมารักษาผลประโยชน์ความมั่นคงในยุโรปถูกไหมครับก็คือพูดง่ายว่าคือตัวแทนของยุโรปตะวันตก
ครับ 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 ครับ
นะครับมาพูดกันถึงเรื่อง ซื้ออาวุธขายอาวุธ